สวัสดีครับ ไปเบิ่งกับข้าวเฮามีหยังกิน ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง สิพาซิม พาคุย ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งเลย กันว่านะเบ้ย พี่น้องป้องไว้เอ้ย พุ้นน่ะ ต้มเครื่องในงัวพี่น้อง รสเด็ดๆ เลย แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมหมดแล้วพี่น้อง เพิ่มเติมก็แซ่บแซ่บเนี่ย ป่นปลาใส่แมงดาเบ้ย ดอกสโหนลวก ผักแกล้มผักแหนมเฮาพี่น้องป้อง มามามา พุ้นน่ะ จานข้าวเฮาก็ได้ ติบข้าว หม้อข้าวเฮา เบ้ย คักขนาด เว้ามาน้ำลายไหล ดึงหูออกหยอกๆ หยอกๆ พุ้นล่ะพี่น้อง เบิ่งสิคนให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ ซิมเบิ่งจักหน่อยกันนะ ว่าแล้วก็ได้ เบิ่งอิหยังนั่นนี่ มา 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 ขมอำลำ คักขนาด คักขนาด แซ่บแซ่บ น้องเบิร์ด กินกับคุยกับป่นนี่ เข้ากันไปยังล่ะพี่น้อง เก็บใหม่ๆ มานี่ เก็บมาใหม่ๆ สดๆ มันหลายช่วงนี้พี่น้อง ดอกสโหนหลายแฮง เห็นเขาเจ้าเก็บซั่นเด้พี่น้อง ก็เลยแวะเก็บนำเพิ่นกันนะ จักพอได้กินแหน่ซั่นดอก มาลวกกินกับป่นกับแจ่วซั่นเด้ ก็ได้เพาะถุงน้อยๆ เอาเปาะนี่แหละพี่น้อง มาลวก นี่แหล้ว ใส่กับป่นแมงดาเนี่ย ป่นปลาใส่แมงดานี่แหล้ว เข้ากันคักเลยพี่น้อง มา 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 เอาเหยานำกัน พี่น้องเข้ามาเบิ่งกะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับ ฝากคอมเมนต์ติชมแหน่ เป็นแนวใด กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีคุณภาพหรือหยังใดก็ติชมมาพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณครับ เบิ่ง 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 ป่นปลาใส่แมงดาหอมห่วยๆ โลด โอ้ เบิ่งต้มเครื่องในเฮาบัดนี้ คักขนาด ผักแกล้มผักแหนม อ้าว พุ้นน่ะ ดอกสโหนลวก ใหม่ๆ สดๆ รูดเอาเลยพี่น้อง มาฮอดปุ๊บก็มารูดก้างมันออก รูดก้างออกก็สะดุ้งน้ำร้อนเลย สะดุ้งน้ำร้อนเสร็จปุ๊บก็เอาขึ้นมาก็เหยากับป่นปลานี่แหล้ว ใส่แมงดานี่แหล้วพี่น้อง คักขนาด คักขนาด ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ เอาล่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องน้ำลายไหลนำแล้วล่ะปานนี้ พ้อกันตอนกินข้าวพี่น้อง เอา อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้นำแหน่ คอมเมนต์ติชมแหน่พี่น้อง เป็นแนวใด เลิกงานมา เสียงดังแหน่จักหน่อย ซักผ้า ฮะ เอาละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับผม อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกคน มีเงินมีทอง ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย อยู่เย็นเป็นสุขครับ